แล้วนะครับ ปีวอกนะครับปีลิงนะปีลิงสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่เวลาเกิดอย่างนี้ด้วยนะเวลาเกิดของคุณนั้นนะครับเกิดในยามจอนะ นะครับปีนี้เป็นปีม้านะฮะก็สนับสนุนยามเกิดส่งเสริมยามเกิด ม้ากับจอนะครับอารมณ์ก็จะดีขึ้นปรับอารมณ์ดีขึ้นการเงินก็มีความหวังมากขึ้นแต่ว่าการใช้เงินจะมีมากขึ้นเช่นกันเช่นการสร้างบ้านการซื้อทรัพย์ซื้อรถนะการลงทุนก็ใช้เม็ดเงินเยอะพอสมควรสำหรับปีนี้นะครับอ่าผมทายอย่างนี้ให้แล้วนะครับแล้วก็ปรับดวงอย่างไรมันปรับไม่ได้สิมันต้องมีวันเกิดนะเอาใหม่วันที่เกิดนะครับเอาวันที่เกิดกันแล้วกันนะครับถ้าไม่มีวันที่เกิดถึงใจจะลืมนะรีบอ่ะเอาใหม่แล้วกันนะครับ นะครับอ่ะท่านอื่นครับมีไหมครับสายตรงก็ได้ท่านผู้ชมครับรายการนี้เนี่ยผมจะเน้นเรื่องฮวงจุ้ยนะนะครับแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าวัดบ้านไม่เป็นนะเอาละครับผมก็จะขอโอกาสนี้สักนิดนึงนะครับก่อนที่หมดช่วงแรกนะครับท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของบ้านกันนะครับคือถ้าบ้านเรานะฮะ นะฮะผมเขียนหลังคาบ้านก่อนนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติบ้านนะฮะใครเป็นตึกแถวก็เอาสมมุติเอานะนะเดี๋ยวค่อยๆเขียนกันนะสมมุติบ้านเป็นอย่างนี้นะครับบ้านเป็นอย่างนี้ นะอันนี้คือประตูบ้าน ท่านผู้ชมครับสมัยก่อนเรา เราก็คงจะพูดถึงฮวงจุ้ยในแง่มุมที่ว่าวางสิ่งของใช่ไหมครับ วางวัตถุธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มุมนู้นมุมนี้นะต่อไปนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมนั้นรู้จักเรื่องของทิศบ้านทิศบ้านท่านผู้ชมครับอันนี้คือเส้น เส้นล้อมรอบนะครับ สมมุติขึ้นมาเฉยๆว่า มันมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาครับเป็นวงกลม สามร้อยหกสิบเนี่ยไปตรงกับศูนย์องศาด้วยนะครับแล้วก็มีแยกแยะออกไปอีกเห็นไหม มีแยกไปอีกนะครับละเอียดมากเลยท่านผู้ชมครับทางฝั่งนี้ก็โดยประมาณนะทางฝั่งนี้ก็โดยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเป็นตะวันตกนะอันนี้คือเก้าสิบองศาข้างหลังนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นทิศใต้นะฮะข้างหลังด้านนี้นะฮะและท่านผู้ชมอ่ะยังไม่แน่ใจใช่ไหมครับว่า บ้านตัวเองนั้นอยู่ในกี่องศา นะครับเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะเริ่มต้นจากแปดทิศย่อยก่อนนะครับแปดทิศใหญ่แล้วก็มายี่สิบสี่ทิศย่อยนะให้ท่านผู้ชมนะได้สังเกตนะครับว่าบ้านตัวเองนั้นอยู่กี่องศาบางท่านมีเข็มทิศครับเดี๋ยวเดินนิดนึงฮะบางท่านก็วัดเลยฮะออกมาจากหน้าบ้านเลยวัดเลยเข็มทิศเลยเข็มทิศมือถือหรือเข็มทิศอะไรก็ได้วัดเลยฮะ วัดตรงเนี้ยวัดยิงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับยิงเข้าไปหลังบ้านว่าตรงเนี้ยกี่องศา นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่านะนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยไม่มีเข็มทิศไม่มีอะไรเลยไม่รู้ทิศอะไรเลยนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าเขาแบ่งทิศออกเป็นเยอะมากเลยนะฮะ ดวงบ้านแต่ละดวงเนี่ยนะครับมันมีเยอะนะมันสามร้อยหกสิบองศาไงนะครับบางทีถึงเจ็ดสิบสองดวงละเอียดเลยนะแต่ในรายการเราสื่อสารกันมันยากนะครับเอาละประมาณนี้ก่อน มีอีกวิหนทางหนึ่งก็คือการสังเกตพระอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับสมมุติว่านะท่านเห็นพระอาทิตย์เนี่ยท่านยืนกลางบ้านเลยนะอันนี้คือกลางบ้านนะเรายืนที่กลางบ้านเลยครับยืนอย่างนี้เลย นะยืนอย่างเงี้ยยืนกลางบ้านแล้วท่านเห็นพระอาทิตย์อยู่ทางนี้นะครับ ทางเนี้ย นะตอนประมาณกี่โมงนะตอนประมาณสักสี่โมงเย็นนะท่านก็บอกมาเลยหรือว่าเห็นตอนเช้าท่านบอกมาท่านก็จะรู้องศาของบ้านท่านได้เหมือนกันเรียกว่าถ้าตั้งใจมีเครื่องมือไม่มีเครื่องมือรายการนี้นะครับเอาอยู่ครับ <laughs> เอาอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับครับผมอ่ะสวัสดีครับน่าจะเป็นสายสดนะฮะรายการนี้เราเรามีสายสดด้วยนะศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละเคยโทรติดหรือยังเนี่ยคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินได้ยินได้ยินผมชัดไหม
ได้ยินไหมคะ ค่ะ จากเชียงรายค่ะ
จากเชียงรายเลยเหรอ
ค่ะ
เคยโทรติดหรือยังหรือครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตด้วยแสดงว่าดวงดีเนาะดูจานดำดูจานดำหรือเปล่า
ค่ะ จันดำค่ะช่องหกสิบค่ะ
จานดำ โอ้ช่องหกสิบ พี เอส ไอ โอเคครับจะถามอะไรดีถามเปิดดวงเลยไหม
ค่ะ ค่ะ เปิดดวงค่ะ
อ่าได้เลยโอเคครับขออนุญาตเลย
เออปีละกาค่ะ
พศอะไร
สองพันห้าร้อยค่ะ
สองพันห้าร้อย
อ่า วันอังคารค่ะ
วันไม่เอาเดือนก่อนเดือน
เออ เดือนเมษาสิบหกเมษาค่ะ
สิบหกเมษาไปตรงกับวันอังคารนะ
ค่ะ
กี่โมงครับ
เออแม่บอกว่าสี่โมงเย็นค่ะ
ได้ได้ได้นะครับสี่โมงเย็นอ่ะฟังดูนะ
ค่ะ
ในตำราจีนนี้นะครับเขาถือวันเกิดเป็นเป็นสำคัญนะ
ค่ะ
วันเกิดของคุณจำไว้เป็นวันม้าดิน
ม้าบิน
วันม้าวันมะเมีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ราศีบนธาตุฟ้าของวันนั้นเป็นเป็นดินฮะดินภูเขาด้วย
ค่ะ
จำไว้ว่าเป็นดินภูเขานะ
ค่ะ
นะครับแล้วมาเกิดในเดือนมังกรจำไว้นะเดือนมะโรงที่เราเรียกกันนะ
ค่ะ
รายการเราจะเรียกเดือนมังกรครับ
เดือนมังกรเหรอ เมษาเดือนมังกรเหรอ
อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่จำไว้งงๆไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
<laughs> ปีไก่ครับเกิดปีไก่แน่นอน
ค่ะ
ปีไก่แล้วก็ยามลิง
โอ้
ในตัวคุณมีทั้งเยอะนะเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมแต่แต่แต่ว่าสำคัญตรงนี้ครับสำคัญว่าธาตุที่ทำให้คุณร่ำรวยได้นะครับคือธาตุน้ำจำไว้นะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องใช้ธาตุดินแล้วนะครับเราต้องกลับพฤติกรรมเราเนี่ยมาใช้ธาตุน้ำใช้ฮวงจุ้ยธาตุน้ำ
ค่ะ
และธาตุทองหรือเรียกว่าธาตุน้ำทองปรับดวงจำข้อนี้ไว้นะ
อ๋อ ธาตุทองกับน้ำ
เมื่อไหร่ที่ผมประกาศว่าวันนั้นเป็นวันธาตุน้ำคุณเฮงครับ
ค่ะ
วันธาตุทองคุณก็เฮงนะ
ค่ะ
อ่าถ้าบอกว่าเป็นธาตุดินของตัวเองไม่เฮงเพราะว่าธาตุดินมันเยอะในตัวเยอะมากแล้ว
ค่ะ เหรอ
นะครับคราวนี้เรามาดูเทสดูนิสัยของเราที่คนเขาติเรามาเยอะเลยก็คือเราเป็นคนนิ่งเข้าใจไหม
<laughs>
พลังจิตเราเยอะเราไม่ค่อยแสดงความรู้สึกว่าดีใจเสียใจไม่ว่าคนในครอบครัวนอกครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองจำไว้นะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เออเราบางทีมันขาดความอะไรสุนทรีนี่คือดินภูเขา
ค่ะ
ดินภูเขาเนี่ยต่อรองเก่งแต่ไม่รู้ว่าตัวเองต่อรองเข้าใจไหม
ค่ะ
มันนิ่งเหลือเกินฉะนั้นเราไม่ใช้ดินอีกแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าดวงชะตาเราจะดีเมื่อไหร่
ค่ะ
โอ้ยินดีด้วยดวงดีนะครับดวงดีมาตลอดเลยแต่ว่าบางปีมันก็ตัดรอน
ค่ะ เหรอขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ อะไรนะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
คืออย่างนี้ครับตัวเสวยเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุห้าสิบเรื่อยมามันมีโอกาสดีบางปีเยอะเลยนะแต่ว่าบางปีเนี่ยมันไม่ดีเข้าใจไหม
ค่ะ
บางปีมันตัดรอนเราเพราะว่าเราเสี่ยงเรากล้าได้กล้าเสียเกินไป อ่าคุณลองย้อนดูนะ
ค่ะ
ย้อนลองย้อนดูนะ
ค่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเรื่องเงินทองเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไปเสี่ยงอีท่าไหนไม่รู้มันก็พลิกได้ เข้าใจไหม
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยเขาเรียกคุณมีโอกาสมาโดยตลอดนะรู้ไหม
เหรอ
คุณทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
โอ้เป็นแม่บ้านเฉยๆค่ะแฟนทำงานค่ะ
เออไม่ไม่เป็นไรฮะแต่เราก็ต้องใช้เงินใช้ทองเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าใช้เงินแบบประหยัดค่ะอาจารย์
เออ เข้าใจเข้าใจเมื่อสองปีเราได้เงินมาเยอะไหม
ได้เยอะค่ะได้แสนขึ้นค่ะ
เออนั่นแหละถือว่าเยอะของคุณแล้วแหละแต่ทีนี้มันจะไม่เหลือไงมันจะหมดอืม
จ้า จ้าจ้าเข้าใจค่ะ
อ่า นั่นแหละแล้วทำให้เรากลุ้มอยู่ทุกวันนี้บางทีมันก็กังวลไปอย่างนั้นแหละเข้าใจไหม
ค่ะ
เออแต่ถามว่าดวงดีไหมดวงดีนะ
ค่ะเหรอคะเดือนไหนคะ
ใช่ เดือนไหนถามเดือนเลยใช่ไหม
ค่ะเดือนไหนคะ
โอ้นู่นอยู่นู่นประมาณปลายปีน่าจะอยู่ที่เริ่มต้นจากแป๊บหนึ่งนะครับเมษา
ค่ะ
พฤษภา เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาเป็นต้นไปจ้ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์
<laughs> โอเคนะเอา
<laughs> ดีใจ
เอาละเอาละประมาณนี้นะครับจำไว้นะเรื่องปรับดวงเดี๋ยวค่อยว่ากันหลักปรัชญาธาตุน้ำทำอย่างไร
ค่ะ อ๋ออาจารย์
อ่ะ นะ
เอ่อ หน้าบ้านหนูให้ลูกสาวอะปลูกหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ
หน้าบ้านหันตะวันออกใช่ไหม
ค่ะ
หน้าบ้านหันตะวันออกจริงๆเลยเนี่ย มันก็เป็นแบบชีวิตเรียบๆง่ายๆนะ
ค่ะใช่ใช่
ครับเป็นประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่าสมถะเป็นไปได้ครับเป็นไปได้
ค่ะ
<laughs> อ่า
<laughs>
แล้วค่อยว่ากันรายละเอียดแล้วค่อยว่ากันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เอาผ่านไปก่อนอ่าครับผมครับท่านผู้ชมครับครับนี่คือรายการฮวงจุ้ยโดยผมมด ณรศาสตร์ ปุณณโกศลนะครับทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ครับห้าโมงตรงมีสองช่วงรายการด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันแบบสดๆได้นะครับจดเบอร์เอาไว้เลยนะครับศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สองครับแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส ครับ พิมพ์ เอส โอ เว้นวรรคนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดบอกเพศชายหญิงด้วยส่งมาที่ สี่ หก สี่ สอง แปด แปด หก ครับพักสักครู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ